ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะตั้งใจว่าจะลองขับรถเปิด 3 แอปด้วยกันนะคะ ประกอบไปด้วย Grab นะคะ Bolt นะคะ แล้วก็ Line Man Driver นะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้จะได้เงินเท่าไหร่ จะรอดหรือจะร่วงเปิดทั้ง 3 แอปจะ work หรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ลองเปิด Grab นะคะ แล้วก็เปิด Bolt นะคะ ตอนนี้ก็กำลังเข้าแอป Bolt นะคะกำลังเตรียมจะไปแอป Line Man นะงานก็เด้งมาเลยนะคะ ห่างจากเราประมาณ 4.6 กิโลนะคะ ก็ไปสมุทรปราการค่ะ ตอนเช้าเลยก็รู้สึกแบบว่ายังไม่พร้อมนะคะ ก็เลยจำใจปฏิเสธไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็เห็นมีงานของ LINE MAN เด้งเข้ามานะคะ ก็กดเข้าไปงาน Bolt ก็เด้งมาอีกนะคะ ก็ให้ไปสนามบินสุวรรณภูมินะคะ เราก็กดปฏิเสธก่อนเพราะเรายังไม่พร้อมนะคะ รู้สึกตอนนี้มันรวนไปด้วยกันหมดนะคะ ตื่นเต้นนะคะ เปิด 3 แอปพร้อมกันเนาะ อันนี้ก็เป็นแอป Line Man นะคะ เราก็ลองเปิดดูนะคะ เติมเครดิตไว้ 180 บาท ก็พอกดเข้าไปก็ไม่เห็นมีงานอะไรขึ้นมาเลยนะคะ งาน Bolt ก็เด้งมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน เราก็ดูสถานที่ก็ไปสมุทรปราการอีกแล้วนะคะ ก็เลยกดปฏิเสธไปก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนาะก็ปิดแอปไปสักพักก็ขับรถนะคะ หลังจากนั้นก็ขับรถไปสักพักนะก็มีงานเด้งเข้ามานะคะ ไปสนามบินสุวรรณภูมินะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ 6 นาทีเนาะก็ใช้ ระยะทาง 3.5 กิโลนะคะ เราก็ค่อยขับไปเรื่อยๆค่ะ ไปตามเส้นทางนะคะ พอไปถึงผู้โดยสารก็มายืนรอเลยค่ะ แล้วก็ถามว่า ถ้าหากไปสนามบินไปถึงนู่นประมาณกี่โมงนะคะ เราก็บอกว่าประมาณ 7:40 เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าใช้เวลา เพราะว่าระยะทาง 30 กิโลเนาะ อันนี้ก็ใกล้ถึงสุวรรณภูมิแล้วค่ะสำหรับใครที่จะไปสนามบินสุวรรณภูมินะคะ มือใหม่หรือ หวาดกลัวก็แล้วแต่นะคะ เราดูตามป้ายอย่างเดียวค่ะ สลับดูตาม GPS ดูป้ายเลยนะคะ เราไปอย่างเดียวว่าอาคารผู้โดยสารนะคะ แล้วไปอาคารขาออกเนาะนะคะ ไปที่ป้ายขาออกอย่างเดียวนะคะ เราก็ขับไปตามป้ายอย่างเดียว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องตื่นเต้นอะไรทั้งนั้นนะคะ อันนี้เราก็ขับไปนะคะเหลือเวลาประมาณ 1 นาทีนะคะ ก็จะถึงแล้วนะคะ ก็ตอนเช้ารถก็ยังเยอะพอสมควรนะคะ แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นติดอะไรมากนะคะ อันนี้ก็ค่อยขับไปนะคะ ผู้โดยสารก็หลับอยู่นะคะ ก็ลืมตาเราก็บอกว่าใกล้ถึงแล้ว ผู้โดยสารควักแบงค์พันมาให้ อันนี้ก็ บอกทุกท่านนะคะที่ขับรถนะคะ ให้เตรียมเงินทอนไว้ด้วยนะคะ เตรียมไว้เยอะๆเลยก็ยิ่งดีนะคะ เพราะเราไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะสแกนจ่ายหรือเขาจะจ่ายเป็นเงินสด แล้วเราก็ไม่รู้จะทำยังไงดีเนาะผู้โดยสารก็ เหมือน ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้มาถึงแล้วนะคะ เราก็จอด ข้างทางแล้วด้วยนะคะรถก็เยอะนะคะ ผู้โดยสารก็เลยว่างั้นคุณรอแป๊บหนึ่งนะคะ งั้นคุณรอแป๊บหนึ่งนะคะผู้โดยสารก็ออกจากรถไปนะคะเข้าไปหายามนะคะบอกว่าจะไปแลกเงินอะไรสักอย่างแหละนะคะยามก็บอกให้เข้าไปข้างในนะคะเราก็นั่งรอเปิดไฟกระพริบรอนะคะก็กลัวเหมือนกันกลัวโดนขนส่งจับนะคะก็เคยเห็นข่าวนะคะอันนี้ก็หวาดกลัวหวาดระแวงอยู่บ้างพอสมควรนะคะ เราก็นั่งรอนะคะชะเง้อมองนะคะเปิดไฟกระพริบรอด้วยนะคะจนกระทั่งเนาะผู้โดยสารนะคะก็เดินมานะคะเดินมาพร้อมกับเงินนะคะเราก็รีบออกไปจากรถนะคะเปิดเอากระเป๋าผู้โดยสารยื่นให้นะคะแล้วเราก็ขอบคุณยกมือไหว้นะคะก็รอบนี้นะคะได้อยู่307 บาทนะคะก็เป็นงานโบ๊งานแรกวันนี้นะคะก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะครั้งต่อไปก็สัญญาว่าจะเตรียมเงินทอนมาให้พร้อมกว่านี้นะคะเนาะหลังจากนั้นเนาะเราก็ขับไปเรื่อยๆนะคะก็มีงาน Grab Express นะคะให้ไปรับของนะคะแถวแถวซอยร่มเกล้านะคะแล้วก็ให้ไปส่งที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะเราก็ดูรายละเอียดอ๋อส่งสนามบินสุวรรณภูมิเนาะเราก็ขับไปตามเส้นทางนะคะไปตามที่บอกเลยนะคะแล้วเราก็ขับรถไปเรื่อยๆเนาะไปตาม GPS อย่างเดียวนะคะก็ไม่เคยเหมือนกันนะคะกับการส่งของที่สนามบินไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะพอมาถึงแล้วเนาะเราก็โทรหาคนส่งนะคะเขาก็บอกว่าให้ขับตรงเข้ามาได้เลยนะคะแล้วก็อยู่ผมรออยู่หน้าบ้านแล้วอะไรเงี้ยเราก็ไปถึงนะคะเราก็เจอผู้โดยสารนะคะแล้วเราก็ กดว่ามาถึงแล้วนะคะ พอกดมาถึงแล้วเนาะก็รอผู้โดยสารนะคะผู้โดยสารก็ถือกล่องพัสดุมานะคะเป็นกล่องก็ไม่ใหญ่มากนะคะก็พอดีพอดีเขาบอกว่าให้ไปส่งที่ อาคารผู้โดยสารขาออกนะคะประตูที่5หรือ6อะไรนี่แหละก็เดี๋ยวโทรถามเขาเอาแล้วเขาก็เอาเบอร์โทรศัพท์ให้เราเขาบอกว่าในแอปมันเป็นอีกเบอร์หนึ่งก็เอาเบอร์นี้ไปด้วยเผื่อกรณีว่าติดต่อไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะเราก็จดเรียบร้อยแล้วเราก็กดแล้วเขาก็บอกว่าเก็บเงินสดนะคะที่คนรับนะคะเราก็แบบว่าอ้าวในแอปนะคะเขาบอกให้เก็บเงินสดที่คนส่งเราก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ นั่งไม่รู้นั่งแบบทำอะไรไม่ถูกนะคะมองซ้ายมองขวานะคะจะเรียกคนส่งก็ไปอยู่ในบ้านแล้วนะคะเราก็ไม่รู้จะทำไงเนาะเราก็เลยตัดสินใจนะคะกดยืนยันการรับเนาะว่าเราได้เก็บเงินสดแล้วเพราะว่าเขาบอกว่าให้ไปเก็บที่ปลายทางนะคะเราก็อะ อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดเพราะตอนนี้ข้อมูลมันอยู่ในแอปเรียบร้อยแล้วนะคะก่อนที่เราจะออกเราก็โทรหา ลูกค้าด้วยนะคะคนรับเนาะเราก็บอกว่าตอนนี้นะคะกำลังจะออกเอาของไปส่งที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะจะไปเจอที่ประตูไหนนะคะเขาก็บอกเรียบร้อยนัดแนะอะไรเรียบร้อยเราก็บอกว่าจำนวนเงินเท่านี้นะคะก็ไปถึงนะคะก็เจอเลยนะคะ คนรับของก็ออกมารอรับเราก็ยื่นให้แล้วเราก็ถ่ายรูปนะได้อยู่151 บาทจะได้เงินสดนะคะเราก็ได้เงินสดก็208 บาทนะคะ ก็ลูกค้าให้มา220บอกว่าไม่ต้องทอนนะคะ หลังจากนั้นเนาะเราก็ขับไปเรื่อยๆนะคะ ก็ได้งาน Grab อีกค่ะ รอบนี้งงเหมือนกันทำไมงาน Grab ถึงส่งมาไกล ห่างจากเราประมาณ 8 กิโลนะคะ 8 กิโลเกือบ 9 กิโล เราก็แบบ ทักไปว่าผู้โดยสารกี่ท่านนะคะก็เขาก็บอกว่ามา 2 คนเนาะมี 2 คนนะคะ เราก็ขับไปแล้วเขาก็บอกว่าจะรอนะคะ เราก็เลยอ่ะเราก็ขับไปก็ได้นะคะ ขับไปตามเส้นทางนะคะ ก็ขับไปตามโรงแรมเนาะพอขับไปเราก็เจอผู้โดยสารนะคะ เป็นชาวต่างชาติรู้สึกจะเป็นคนอินเดียนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะเขาก็เดินออกมาเลย เขาก็เรียกเรากวักมือเรียกนะ ผู้โดยสารก็กล่าวทักทายเราเป็นภาษาไทยสวัสดีค่ะ เราก็สวัสดีค่ะนะคะ ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ก็ให้ไปส่งนะคะ ที่ตลาดนัดจตุจักรเนาะค่ะใช้เวลาในการเดินทางนะคะ 22 นาทีเนาะประมาณ 12 กิโลนะคะ เราก็ค่อยขับไปตามเส้นทางนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าแถวลาดพร้าวรถจะค่อนข้างติดค่ะ พอเราขับออกมาได้นะคะ รู้สึกว่าวันนี้รถไม่ค่อยติดนะคะ รู้สึกว่ามันไปตามทางของมันเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องรอนานเหมือนกับวันอื่นๆนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงตลาดนัดจตุจักรแล้วนะคะ เราก็ค่อยขับไปนะคะ ดูแมปไปด้วยนะคะ เราก็ชี้ป้ายให้ผู้โดยสารดูว่านี่ไงตลาดนัดจตุจักร ผู้โดยสารก็เลยบอกว่างั้นฉันจะลงตรงนี้แหละนะคะ พอลงปุ๊บนะคะ เราก็เก็บ ยืนยันจบงานนะคะ เป็นจ่าย GrabPay เนาะ240 บาท Grab หักไปนะคะ ก็เหลือ 158 บาท หลังจากนั้นนะคะ เราก็เปิดงานก็เด้งมาอีกเป็นงาน Grab นะคะ รู้สึกจะเป็น Grab Express นะคะ ทีแรกเรามาดูรายละเอียดเนาะ ทีแรกก็จะกดรับมันใกล้ๆนะ พอมาดูจริงๆ โอ้โห อาหารประมาณ 60 กิโลนะคะ อีกอย่างต้องไปแถวตรง เซ็นทรัลชิดลมด้วย ก็รู้สึกว่าแถวนั้นน่าจะรถติดนะ ก็เลยตัดสินใจขอยกเลิกนะคะ เพราะว่ารู้สึกสงสารรถตัวเองค่ะ 60 กิโลเนาะ หลังจากนั้นเราก็รีบปิดแอป Grab ไปก่อนนะคะ เปิดงาน Bolt นะคะ หลังจากนั้นเราก็ได้งาน Bolt มาเลยนะคะ ใช้เวลาประมาณ 4 นาทีนะคะ ในการไปรับผู้โดยสารนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นชาวจีนนะคะ ยอดเงิน 117 บาทเนาะ เราก็ขับไปชาวจีนก็บอกว่าฉันก็จะรอเหมือนเดิมนะคะ รู้สึกว่าวันนี้มีแต่ผู้โดยสารที่รอเรานะคะ เราก็ในเมื่อผู้โดยสารรอเราก็ต้องไปรับค่ะนะคะ เราก็ไปถึงปุ๊บนะคะ ก็กดรับนะผู้โดยสารก็ขึ้นรถแล้วก็กล่าวทักทายนะคะ รู้สึกว่าจะไป ท่าเตียนนะคะ ใช้เวลาประมาณ 26 นาทีนะคะ ระยะทางประมาณ 8 กิโลนิดๆนะคะ ก็ขับไปเรื่อยๆเนาะก็ ไปถึงนะคะ ปรากฏว่ารถมันเข้าไม่ได้นะคะ เราก็เลยขอวนนะคะ ขออนุญาตวนแล้วก็กดจบงานนะคะ 117 บาทหลังนั้นเราก็ขับวนไปสักนิดหนึ่งนะคะ ก็ไปส่งผู้โดยสารนะคะ ตรงแถวๆนั้นนะคะ ก็บอกว่าตรงเนี้ยใกล้ๆกันนะคะ พอส่งเรียบร้อยเนาะเราก็ จบงานเนาะแล้วเราก็เปิดงานนะคะ ก็ขับไปก็ไม่มีงานเนาะก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะกลับแล้วนะคะ ก็เลยเปิดจุดหมายปลายทางนะคะ เพื่อที่จะได้ใกล้ที่พักเราเนาะเสร็จแล้วนะคะเราก็เปิดแล้วก็มีแต่งานที่ต้องไปรับไกล 5 โล 6 โลแบบนี้นะคะ ก็ทีแรกกะว่าจะปิดแอปแล้วนะคะ แต่ก็นึกยังไงไม่รู้ลองเปิดอีกลองเปิดทิ้งไว้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นค่ะไม่นานนะคะ ก็ได้งาน Bolt มาอีกหนึ่งงานค่ะ ให้ไปส่ง ตลาดนัดจตุจักรนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นชาวต่างชาตินะคะ เขาก็บอกว่าตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมอยู่ตรงไหน ก็เลยบอกไปว่าคุณดูในแอปเนาะแล้วก็ถ้าหากฉันใกล้ถึงคุณก็ออกมายืนรอได้เลยนะคะ ก็ได้ยอดเงินประมาณ 126 บาทนะคะ ก็เราก็เลยอ่ะขับไปรับก็ได้พอไปถึงนะคะ ผู้โดยสารก็รีบขึ้นรถเลยเป็นชาวต่างชาติ2คนนะคะ ก็เราก็ขับไปเรื่อยๆนะคะ ใช้เวลาประมาณ 23 นาทีนะคะ ห่างประมาณ 8.5 กิโลเนาะ อันนี้ก็ไปถึงขับไปเรื่อยไปถึงก็ไปส่งนะคะ เป็นการชำระผ่านบัตรเครดิตนะคะ เราก็อ่ะไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ไม่ต้องจ่ายเครดิตให้ Bolt นะคะ ก็เลยตัดสินใจปิดแอปกลับวันนี้นะคะ ก็มีงานของ Grab นะคะ ให้ไป ส่งที่หัวหิน รู้สึกว่างานมันไกลไปนะคะ เรายอมรับว่าเราขับไม่ไหวนะคะ บวกกับราคาด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่านะคะ ถ้าใครคุ้มไม่คุ้มยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะคะ แล้วก็ถ้าหากตรงช่วงที่เราแบบว่ามี plan จะไปเที่ยวเนี้ยก็น่าสนใจอยู่นะคะ ก็เลยตัดสินใจกดยกเลิกไป รู้สึกว่าสัปดาห์นี้นะคะ Grab เนาะจะ ถูกหักคะแนนยกเลิกไปเยอะเหมือนกันนะคะ เนื่องจากว่างานมันไม่โอเคสำหรับเราเนาะเราก็ไม่ได้สนกับ Incentive ด้วยนะคะ ก็สรุปวันนี้นะคะ ก็ได้งานมานะคะ เป็นงาน Bolt นะคะ รวมทั้งหมดได้ 550 บาทนะคะ ก็เนื่องจากว่าผู้โดยสารก่อนหน้านั้นได้จ่ายผ่าน บัตรเครดิตนะคะ ก็เลยเหลืออยู่ 22 บาท เห็นว่า Bolt จะโอนให้ ไม่รู้ว่าจะโอนให้หรือเปล่า สำหรับงาน Grab นะคะ ก็ได้แค่ 2 งานด้วยกันนะคะ ก็ได้อยู่ 300 กว่าบาทนะคะ วันนี้ก็รู้สึกว่าโอเคระดับหนึ่งนะคะ 2 วันนี้ก็ได้เงินนะคะ รวมๆประมาณ 1,511 บาทนะคะ เนาะ อันนี้ก็ลองกดดูนะคะ Bolt นะคะ 746 บาทนะคะ แล้วก็ขับ Grab อีก 2 วัน 765 บาท 1,511 บาทนะคะ หักค่าน้ำมันไป 500 แล้วก็หักค่าสึกหรอรถไปสัก 200 ก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็โดยรวมก็โอเคนะคะ สำหรับงาน LINE MAN ไม่มีงานเลยค่ะ พอเปิดรับก็มีแต่อะไรก็ไม่รู้นะคะ ก็เอาไว้คลิปต่อไปนะคะ ถ้ามีโอกาสได้ขับ LINE MAN นะ จะทำคลิปมาให้ทุกท่านได้รับชมอีกนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามกันนะคะ รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ